Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงว่านรวยล้นฟ้ากันค่ะ อ่ะ มาดูกัน ที่เห็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจะเห็นบ่อยๆ ก็จะคือรวยล้นฟ้าสีเขียวแบบนี้นะคะ ใบตอนเด็กๆเขาเนี่ยก็จะมีลายจุดๆ อย่างนี้เห็นไหม อืม จะลักษณะเหมือนอีกต้นหนึ่งคือรวยไม่เลิก แบบนี้คือ แบบด่างค่ะ รวยล้นฟ้าด่าง สวยงามมาก อ่ะ เขาจะมีดอกนะคะ ตัวนี้ใหญ่แล้ว เขาจะมีดอก เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ บางครั้งที่เราซื้อต้น ต้นรวยล้นฟ้าด่างอ่ะ เขาก็จะมีสีเขียวติดมาบ้าง เพราะว่าตามภาษาไม้ด่างอะค่ะ ก็จะมีหลุดเขียวมาเป็นเรื่องปกตินะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึง เอ่อ ต้นไม้นี้ว่าทำไมเรา เราถึงจะมา เอ่อ เอามาแนะนำในวันนี้ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ง่ายมาก เนี่ยค่ะ หนึ่งหัว ก็จะออกต้นน้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ นี้ออกมาตามหัวของเขา แล้วใบเขาน่ารัก แล้วใบ ใบเขาน่ารักมาก เราจะมาทำ เอ่อ ขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ แบบแยก แยกหน่อให้ดูว่าเป็นยังไง ทำยังไงง่ายแค่ไหน อ่ะ มาดูกัน ทะแดน แยกให้ดูเลย พอ พอ พอดีวันนี้จะแยกต้นไม้ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันเลยจะได้มีความรู้กัน อ่ะ พอเราออกมาแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆ หัวใต้ดินเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนหัวหอมเลย หรือว่านสี่ทิศหรือ เอ่อ บัวดินอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันเลยลักษณะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีต้นเล็กๆอ่ะ เต็มเลย หลุดออกมาแล้วเนี่ย คือสามารถปลูกได้ ลงปลูกได้เลย ก็แยกได้ ดินนะคะ หรือวัสดุปลูกเนี่ย เราใช้เหมือนเดิมเลย เรามีมะพร้าวสับ มีเพอร์ไลท์ มีอะไรเงี้ย เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือใช้ดินจากกระถางเก่านั่นแหละ พอดีว่าเราจะแค่ย้ายกระถางเฉยๆนะ หัวใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ยังจะใส่กระถางใหญ่นะคะ เพราะว่าเราได้ทริคมาจากคุณยาย เราให้รวยล้นฟ้าคุณยายไป หนึ่ง แล้วเราก็มีเองหนึ่ง ไปดูอีกทีประมาณสองอาทิตย์ เอ๊ะ ทำไมของคุณยายเขาออกลูกเร็วจัง คือออกแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เร็วจัง ทั้ง แล้วของเราอ่ะยังแบบ อยู่แบบสภาพเดิมอยู่เลย คุณยายบอกว่าก็ต้องใส่กระถางที่มันใหญ่หน่อย คือถ้ามันเต็มแล้วอะค่ะ เราก็ต้องรีบเปลี่ยนกระถาง เขาก็จะได้แบบมีพื้นที่ในการแบบแตกหน่อ เราก็เลยลองมาทำ เออ จริงๆด้วย หลังจากนั้นนะคะ เราก็พยายามที่ เอ่อ จะใส่ ไปถึงว่าถ้าเขาแบบมีลูกมีหน่อเต็มแล้วอย่างเงี้ย เราก็จะเปลี่ยน เราก็จะเปลี่ยนกระถางทันที อ่ะ อ่า สำหรับอันตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ สามนิ้วก็ได้เนี่ย เนี่ย ใส่สามนิ้วลงไป นะคะ อันนี้ก็มะพร้าวสับ กับขุยมะพร้าว มีอะไรก็ใส่ใส่ไป แต่อย่างที่บอกนะคะ เราก็จะหล่อน้ำเอาไว้ด้วย ส่วนมากต้นไม้ที่แบบย้ายวัสดุปลูก เปลี่ยนวัสดุปลูกย้ายกระถางเนี้ยค่ะ เราจะหล่อน้ำเอาไว้ นี่ ถาดนี้เป็นถาดที่มีน้ำนะคะ เนี่ย เราก็หล่อน้ำเอาไว้ เขาจะได้ไม่แบบเฉา นะ อ่ะ ทำต่อ รวยล้นฟ้านี่ เอ่อ เขาถือเป็น ไม้มงคลนะคะ ตามชื่อเนาะ รวยล้นฟ้า ปลูกแล้วก็จะรวยจะเฮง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  อีกอย่างน่ารักด้วยดูสิ น้องน่ารักอะ คือถ้าไปใส่กระถางแบบ กระถางสีขาวก็น่าจะสวยกระถางแบบเซรามิกก็ได้ กระถางดินเผาน่ารักน่ารักก็ได้ น้องสวย น้องน่ารักอะ เออมีพี่คนหนึ่งนะคะ พอดีเราไปอ่านเจอมา ที่เขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ใบสูงอะค่ะ ใบแบบยืดสูงเนี่ย เราต้องให้เขาโดน โดนแสงพอประมาณเลย ใบเขาจะไม่ยืด ต้นก้านช่วงก้านเขาอะค่ะ แต่ถ้าแบบเราให้อยู่แบบรำไรเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแบบใบจะชูขึ้นสูง จะไม่แบบเรียบไปตามพื้น ถ้าไม่อยากให้ใบสูงก็ต้องให้โดนแสงเยอะหน่อย แต่ถ้าเขาโดนแสงน้อย เขาจะ เขาจะสูง ก้านเขาจะสูงขึ้น นี่นะคะ ใบเขาจะแบบเด้งดึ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 งอย่างนี้ อย่างกับมีคอลลาเจนเลย คอลลาเจนดีมาก แล้วเขาก็ ตอนเด็กๆนะคะ เขาก็จะมีจุดจุดสีสีแบบนี้ด้วย ใช่ อันนี้อาจจะ อาจจะมองเห็นไม่ชัด อาจจะเอาสีเขียว สีเขียวจะมองเห็นชัดกว่า นี่จะเป็นจุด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 ลายลายแบบนี้นะคะ เป็นลายของเขา น่ารัก สีเขียวเราก็ว่าน่ารักนะ เพราะว่าใบเขาเด้งเด้งดึงดึง เป็นไม้หัวนะคะ แต่ พอเป็นไม้ด่างก็จะเก๋ไก๋ไปอีก ขั้นหนึ่ง นะ อันนี้ก็แล้วก็พอเราเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนกระถางแล้วก็มาแช่น้ำ คือหล่อน้ำเอาไว้อย่างที่บอกทุกๆคลิปว่าเวลาเรา เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วก็จะหล่อน้ำไว้ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นไม้โบราณโบราณของไทยนะคะ ตั้งแต่นานมาแล้วเขามีความเชื่อว่า เอ่อ เอ่อว่าเอ่อเพชรฉลูกันเนี่ย เอ่อจะเหมาะกับพวกช่างตีเหล็กช่างอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะเขาจะนิยมปลูกกัน เป็นว่านที่แบบเหมือนเป็น ว่านดีอะเนอะ สวยมาก โอเคค่ะ วันนี้เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆ แนะนำต้นไม้ไทยๆ ต้นไม้แบบหาง่ายทั่วไปแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะสำหรับสำหรับมือใหม่เลย ที่แบบอยากหาไม้ด่าง ราคาไม่แพงอะไรดีง่ายๆ แนะนำเลยรวยล้นฟ้าด่าง คลิปหน้านะคะจะมาพามารู้จักรวยไม่เลิกด่างด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย